ก็มีช่วงหนึ่งหลังสอบเราเห็น คลิป One Year Run มาใน TikTok ชอบคนนี้มาก ที่เขาแสดงเป็นไพลินแต่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร
คือโดนวีตกจากการที่แบบร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยชอบวีร้องเพลงอะไรเงี้ย
ไปเห็นคลิปที่ไปออกสัมภาษณ์กับช่อง 3แล้วก็พอตอนเดินส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มีมุมนึงหันกลับมามองอย่างเงี้ยเอ้ยน่ารักเว้ยหน้าคล้ายดาราเกาหลีที่เราชอบคนหนึ่งก็เลยเอ้ยคนนี้แหละ
มันไปเจอรูปหนึ่งซึ่ง เป็นรูปนี้ประเด็นคือไม่ได้เป็นรูปของตัวเองแต่ไปอยู่ในรูปเฟรมของคนอื่นอ่ะถามเพื่อนเลยก็เลยแบบว่า เอาแล้ว <laughs> เรียบร้อย
ไปจับมือน้องครั้งแรกน้องเขาก็ถามอยู่คำถามหนึ่งว่าพี่มีอะไรไม่สบายใจบอกหนูได้นะในจุดตรงนั้นนะมันหนักมาก แต่เราก็ไม่บอกอ่ะแต่ก็คือ แค่นั้นอะแค่ฟังแค่นั้นก็คือแบบ มีคนห่วงเราอะ
ชอบทุกตอน
ชอบความโก๊ะค่ะ
จริงๆน้องวีนิสัยคล้ายๆพี่เกียงเลย แบบว่าเป็นน้องเล็กของบ้านแล้วก็เป็นแบบเอาแต่ใจงอแง ก็ดีอยากเป็นพี่บ้าง
ก็จะชอบในความใส่ใจแบบน้องแบบคือจริงๆก็อาจจะไม่ได้ทวีตถึงน้องบ่อยแต่น้องแบบส่งแล้วแบบเนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนนี้
เราก็แบบรู้สึกว่าเขาเป็นคนเป็นกันเองดีเราก็นี่แหละความเป็นเด็กสาวข้างบ้านเนอะคือมีอะไรก็เล่าคุยกันได้ปรึกษากันอะไรเงี้ยเราชอบคนแบบนี้นะคนที่แบบเอ้ยมีอะไรกล้าพูดมีอะไรกล้าบ่นอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเหมือนเราได้เติมกำลังใจอะไรเงี้ย
ทำให้เราได้เข้าถึงวงการไอดอลได้มากขึ้น
อย่างสิ่งสำคัญเลยคือวาดรูป
มันทำให้รู้ว่าการได้รักคนคนหนึ่งด้วยแบบรักด้วยใจจริงจริงๆเป็นยังไง
ทำให้ move on จาก คนคนหนึ่งได้
มีอะไรทำเสาร์อาทิตย์มากขึ้น
จริงๆเราว่าอย่างเรารู้จักเพลงมากขึ้นนะ
ชีวิตเหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเลย
ทำให้อยากแบบว่า เป็นคนดีขึ้นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี passion ในการแบบเข้ามหาลัยอย่างงี้ก็แบบอยากเข้าตาม
เรียนภาษาจีนเพิ่มเพื่อจะเอามาพูดกับเขาอะไร ชีวิตก็เป็นระเบียบวางแผนชีวิตขึ้น
การตัดสินใจครับพอมาตามวีนี่คือทุกอย่างต้องเร็วหมด
มาตามวีเพื่อนบอกว่าดูสดใสขึ้น
ก่อนหน้านี้เป็นโรคซึมเศร้า วีนี่แหละช่วย
ถ้าไม่มีน้องวีก็พูดได้เลยว่าวันนี้ก็ไม่มีเตอร์ที่นั่งทำคาเฟ่อยู่ทุกวันนี้
เอาจริงๆก็ได้เจอเพื่อนใหม่ทำให้รู้ว่าพวกแฟนคลับเนี่ยคนรอบตัววีที่แบบที่วีนำมาหาเนี่ยมันมีความแปลกแต่ทุกคนอ่ะเป็นคนดีหมดเลย
มีโอกาสเป็น นักดนตรีที่เล่นในคาเฟ่เหมือนคอย run กิจกรรมอะไรเงี้ยผมค้นพบว่าตัวเองชอบเล่นดนตรีต่อหน้าผู้คนนะ จากโปรเจกต์นี้เลย
ก็เปลี่ยนแบบจากปกติก็
กะเลียวกะลาด
กะเลียวกะลาดอยู่ใช้ชีวิตอยู่ร้านเหล้าอะไรเงี้ยอยู่สวนจตุจักรอะไรเงี้ย ก็ตั้งแต่มารู้จักวีก็ชีวิตฝั่งนั้นก็ แทบจะทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย
แต่ก่อนก็ไม่เคยถ่ายรูปเลยก็เนี่ยมาหัดถ่ายรูปตั้งแต่รู้จักกับวีเนี่ยแหละซื้อกล้องตามถ่ายรูปนู่นนี่นั่นจากถ่ายกะโหลกกะลาไม่เป็นก็ทุกวันนี้ก็ยังกะโหลกกะลาอยู่ <laughs> แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้น
ถ้าไม่ได้ตามวีเหรอ
ทำงาน นอน
ชีวิตน่าจะน่าเบื่อว่าน่าจะกลับบ้านทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย
ไปเรียนต่อ ไปทำงานที่อื่นแล้ว
ก็คงอาจจะเป็นคนที่เหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาหมดแบบเหนื่อยเหนื่อยหมด passion
ไม่มีเป้าหมายไม่มีสิ่งฮิวใจ
ก็คงจะเรียบๆไปเรื่อยๆไม่มีอะไรตื่นเต้น
น่าจะมีเงินเก็บเยอะขึ้น
เก่งน่าจะรวยขึ้นเยอะ
น่าจะเป็นทหารอยู่ด้วยแหละครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนมากตรงนี้
ก็น่าจะเป็นคนเครียดคนหนึ่งค่ะ
ยังน่าจะยังเป็น trader แบบอยู่ในถ้ำเหมือนเดิม
ไม่ได้วนเข้ามาในโลกที่เป็นแบบอีกโลกหนึ่งที่เป็นแบบโลกของไอดอลหรือโลกอะไรอย่างเงี้ย
คงจะไม่ได้มาเจอเพื่อนเยอะขนาดนี้
passion เราคงจะแบบวางอยู่ที่เดิม ไม่ได้แบบขยับขึ้นตามวีหรือว่าแบบตามไอดอลที่เราตาม BNK อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ตามเราก็คงไม่ได้มี passion ในการเรียนหรือว่ามีความพยายามในชีวิตอะไรขนาดนั้นก็คงใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนอะไร
เป็นเด็กที่เหมือนแบบพูดจาแบบโผงผางหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ดูแบบก็ยังเป็นเด็กอะเด็กแบบ17 16 17 18อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะคิดน้อย
เด็กแบบแก่นๆซนๆหน่อยดื้อๆมึนๆเหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
ก็เหมือนจะคุยเก่งขึ้น แล้วก็สวยมีจริตความเป็นหญิงสาว
นิ่งขึ้น คิดเยอะขึ้น
เขาอาจจะดูชิลขึ้น
จากเด็กที่ดูงอแง เหมือนเวลาเจอเรื่องอะไรจะรับมือไม่ค่อยถูกไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแต่ทุกวันนี้ตอนนี้วีเป็นคนที่รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นเยอะมาก
ในแง่ของการพูดการจาหรือว่าแบบวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆโตขึ้นตามลำดับตามแบบวัยเด็กวัย20ควรจะเป็นยังไง22ควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีความมั่นใจในตัวเองกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำกล้าที่จะลอง
แต่ว่ามันก็ยังมีความงองแงอยู่ เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เพราะว่านิสัยโดยส่วนตัววีก็เป็นคนงองแงอยู่แล้วแต่ว่าก็โตขึ้นเข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังโกะเหมือนเดิมยังมีจุดที่ยังเหมือนเดิมแต่มันก็น่ารักในสไตล์ของมัน
เล่นเกมก็ยังเหมือนเดิมไม่พัฒนาขึ้น
ที่เปลี่ยนแบบชัดๆเลยน่าจะแบบการร้องเพลง
เหมือนเป็นเอามาเป็นแบบอย่างในการแบบใช้ชีวิตได้แบบ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือทำงานอะไรเงี้ยก็คือเต็มที่แล้วก็จัดการตัวเองได้
เราเห็นมันตั้งแต่สมัยมันดีดกีตาร์คล่อมๆเล่นคล่อมจังหวะแล้วทุกวันนี้มีเพลงตัวเองโซโล่แบบ I'm so proud of you คือมาไกลสุดยอดมากจริง
ก็คือการเจอวีแต่ละครั้งเหมือนเห็นพัฒนาการ ด้านใหม่ๆของวีตลอดเลย
คือมันต่างกันเยอะมากก็เอาตรงๆก็โตขึ้นเยอะตั้งแต่เห็น ไอ้เด็กที่มันเล่นอูคูเลเล่สายเพี้ยน ในตู้ปลาวันนั้นจนมาสามารถเล่นกีตาร์ขึ้นเวทีได้ก็อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งแล้วนะยังไม่นับความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นนิดนึง
คือแบบผมว่าโดยเนื้อแท้โดยแก่นของวีอ่ะไม่ได้เปลี่ยนยังเป็นเด็กที่แบบ มีความแบบขี้เล่นมีความกวนส้นตีนนะ
ก็ใช่แหละ
มีความแบบ ใส่ใจคนอื่น แต่ว่า มีความคิดที่โตขึ้นรู้ว่าตรงไหนควรเล่นตรงไหนไม่ควรเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆพัฒนาแล้วก็แบบโตขึ้นไปจากวันแรกเยอะมาก
ในแบบวีในวัย 22 ก็คือ ดูโตกว่าเด็ก 22 คนอื่นแล้วอะไรเงี้ย
น่าจะยังเป็นรอยยิ้มเหมือนเดิมนี่ก็ชอบรอยยิ้มวีเวลาเห็นวียิ้มแล้วมันรู้สึกดีรู้สึกสบายใจ
เป็นความเข้าอกเข้าใจคนอื่นแหละ
ชอบที่วีได้เป็นวี ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คิดมาแล้วว่าทำแบบนี้มันดีนะ
จริงๆน้องวีเป็นคนกล้าได้กล้าเสี่ยงนะกล้าลองอันเนี้ยชอบเหมือนกันรู้สึกว่า ก็ทำไม่ได้ก็อยากทำก็อยากลองทำดู
ชอบความไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
แต่เราว่าอย่างเราสิ่งที่เราชอบเขาที่สุดตอนนี้มันก็คือยังเหมือนสิ่งที่เราชอบเขาที่สุดตั้งแต่ตอนแรกๆนะคือเราชอบที่เขาดู มีอะไรก็พูดแต่มีความจริงใจสบายๆเราคุยแล้วชิลๆแล้วที่สำคัญคือเราว่าเขาดูเป็นคนไม่มีความมั่นใจ ในการทำอะไรก็ตามกลัวกลัวทุกอย่างแต่ว่าเวลาเขาเล่นดนตรีร้องเพลงอะเขาจะดูเหมือนเป็นคนละคนไปเลยเขาจะดูมีความมั่นใจมีออร่า
เห็นวีเล่นกีตาร์ก็เป็นแบบสิ่งที่เราอยากทำตามแล้วก็ ทำตามวีตลอด
ชอบเวลาเขาจับกีตาร์บนเวทีค่ะ เขาดูแบบชายมาก
ผมชอบคำว่าช่างแม่งจากวี ผมว่ามันไม่ใช่แบบว่ามันเป็นการแบบทิ้งปัญหา แต่มันคือมันไม่สนใจและ move on ได้เร็วมากกว่า
ชอบความที่รับมือกับทุกอย่างได้ดีขึ้น ไม่นอยกับความผิดหวัง
เนี่ยแหละความเข้าใจโลกรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าน้องแกะออกไปอ่ะเรามีความสบายใจประมาณหนึ่งว่าน้องจะอยู่บนโลกนี้ได้แบบอย่างปลอดภัย
วี พี่มังงอ คงบอกโชคดีกับทางที่เลือก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดตาม support อยู่เสมออยู่ห่างๆอย่างห่วง
ดีใจที่ได้รู้จักดีใจที่ได้แบบสนับสนุนอะไร
อยากบอกให้รู้ว่าแบบ ว่า จะร้องไห้ แบบว่า แม้ว่าจะหันมาเมื่อไหร่ก็ยังจะเจอเสมอ แบบว่าอยากให้ไปแบบ ทำในสิ่งที่ชอบอะไรแบบนั้น
หันกลับมาเมื่อไหร่ก็จะเจอแค่นั้นแหละ
โชคดีในทางที่วีเลือกแล้วก็ขอให้มันแบบประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง
ก็ขอให้น้องแบบประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านที่น้องเลือกแล้วก็พี่ก็อยู่ตรงนี้แหละคาเฟ่ก็คือแวะมาหากันได้ถ้าเกิดว่าไม่มีข้าวกินก็แวะเข้ามากินได้
คิดตังเหมือนเดิม
ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือกจงเติบโตไปเป็นวีที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ไม่งอแง ก็ขอให้วีได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ ภูมิใจในตัววีมากๆ
ไม่ว่าจะไปไหนหรือจะทำอะไรก็ ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่เหมือนเดิมยังอยาก support อยู่เหมือนเดิมถ้ามีโอกาสเนาะ ก็ไว้เจอกัน
ไปให้ได้ไกลๆนะเราจะรอดูความสำเร็จของวีแล้วก็ไม่ว่าวีจะมาเจอกับอุปสรรคอะไรข้างหน้าที่แบบพอทิ้งนามสกุล BNK ไปอ่ะไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงวีอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ก็ได้หรือวีอาจจะผิดหวังก็ได้แต่เราก็อยากให้วีรู้ว่าจะยังมีเราอยู่ตรงนี้เสมอทั้งตอนที่วีเป็น BNK หรือไม่เป็น BNK ก็ตาม
ใช่เหมือนพี่แพนนั่นแหละแล้วก็คงจะคิดถึงมาก
ๆขอให้ช่วงที่ผ่านมาเป็นบทเรียน ในทุกๆเรื่องทั้งเอาตั้งแต่เรื่องดราม่าเอ่ยอะไรเอ่ยหรือ วิธีการใช้ชีวิตในการทำงานในโลกของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ เรียนรู้แล้วก็ขอให้เติบโตเป็นวีรยาที่ดีขึ้นไปเรื่อย
ๆเก็บ เวลาความทรงจำที่เคยอยู่ในวงที่เคยอยู่นี่เป็นประสบการณ์ชีวิต เพราะว่า ความทรงจำแบบนี้มันหาไม่ได้ที่ไหนหรอกประสบการณ์ความทรงจำเก็บทั้งข้อดีข้อเสียของมันไว้เพราะสุดท้ายอะอะไรพวกนี้มันก็ได้เอามาใช้ในอนาคตแน่นอน
ไม่พูดอะไร
ไม่พูดทุกสถานการณ์ แต่ก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้เจอเส้นทางที่ดีแล้วก็ขอให้คน ยังมีคนสนับสนุนร่วมกันตามสนับสนุนต่อไปถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไป อยากจะสนับสนุนต่อแบบไม่อยากให้เลิกร้องเพลงทำดนตรีเพราะเราคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเปล่งประกายมากๆแล้วเราก็เชื่อว่ามันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่ถึงทำได้อะเราคิดว่าถ้าว่าทำสิ่งนี้ได้กับทุกที่กับทุกคนอะไรเงี้ยก็ขอให้เอาจริงๆแล้วขอให้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ ทีมเก่งๆมาช่วยทำอย่างนี้แล้วกันเราว่าแฟนคลับมาพร้อมจะสนับสนุนผลงานอยู่แล้ว
ก็อยากบอกว่าแบบไม่ว่าพี่วีจะเดินไปทางไหนอะไรเงี้ยหันกลับมาก็ยัง มีเราอยู่ตรงนี้เสมอยังแบบว่าคอยรักแล้วก็ support พี่วีอยู่ตรงนี้เสมอค่ะรักนะคะ
ต่อให้น้องหันกลับมากี่ครั้งก็ยังจะเจอพี่อยู่ตรงนี้เพราะว่า ทั้งวีแล้วก็ทั้งพี่ต่างเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ ไม่ว่าน้องวีจะไปทางไหนก็คือพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องวีเสมอ
เติบโตให้สวยงามทำตามฝันอย่าไปสนคำคน
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขอให้เติบโต อย่างดี
เป็นกำลังใจให้เสมอเชียร์ตลอดนะ
ขอบคุณที่แบบว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรมากขึ้น มันไม่น่าเบื่อเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วอะ
โชคดีในทุกเส้นทางที่เลือกจะอยู่สนับสนุน ต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ BNK ครับ
พี่เสริมหน่อยเมื่อกี้พี่นึกออกแล้วแล้วก็รักษาสุขภาพด้วย
ด้วยป่วยเหลือเกิน
ในอนาคตอ่ะไม่ว่าจะเจออะไรไม่ว่าจะทำอะไรหันกลับมาตรงนี้ก็ยังมีพี่อยู่เสมอก็จะยังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่า จะทำอะไรก็ขอให้สู้ๆขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่น้องเลือก
ก็ไม่ว่าเลือกเส้นทางไหนก็ขอให้แบบมีความสุขในการทำสิ่งนั้น แล้วก็ เป็นวีที่โตขึ้นไปเรื่อยๆขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือกค่ะ
ก็ คงมันคงจะคล้ายๆอย่างสองคนแหละก็คือ วันหนึ่งพอไม่มีนามสกุลนี่แล้วอ่ะหันกลับมาก็จะเจอแฟนคลับจะเจอพวกเราอยู่ตรงนี้เสมอแหละ ก็คือยังจะอยู่กับน้องไปเรื่อยๆก็ ขอให้มันโตขึ้นกว่านี้อีกเยอะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเยอะๆก็จะรอ support อยู่เรื่อยๆ
จะบอกว่า ทำได้ดีมากแล้ว ผมเชื่อว่าบีพยายามอย่างดีที่สุดในทุกๆ part
โชคดี ที่ผ่านมาก็คือเก่งแล้วทำได้ดีแล้วก็ อนาคตข้างหน้าก็ขอให้ ประสบความสำเร็จขอให้ ทำอะไรก็ มีแต่สิ่ง ดีๆตอบกลับมาก็โชคดี บาย
มองกลับมาเมื่อไหร่เราก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอครับ มองกลับมาเลยแบบเหนื่อยปุ๊บหันมาเจอเราเล่นมุกตลก
ติงตองเลย
เป็น safe zone ให้ เป็นแบบอยากจะบ่นกับความ จำแย่ของชีวิตในช่วงนั้น เราก็เข้าหันมามองหันมาบอกหันมารับหันมาเล่าให้ฟัง แล้วก็มุ่งกันแล้วก็ ผลักดันกันออกไป
ในช่วงเวลาที่แบบเราทำได้แค่มองเขาอยู่ไกลๆแบบนี้ ก็ขอให้วีเติบโตอย่างดีเหมือนเดิมนะ
วีไม่มีอะไรต้องเสียดายแล้วอะทำมาในทุกๆ part แล้วอะทั้งเป็นไอดอลนักแสดงนักดนตรีอะไรเงี้ยวีมันทำได้ดีแล้วอะมันไม่มีอะไรต้องมานั่งเสียใจแล้วในเรื่องแบบ ต่างๆมันทำได้ดีมาตลอดเลย
โชคดีไอ้หนู
<laughs>
เอา
อะไรก็ขำเฉย
ๆใช่โชคดีไอ้หนูเก่งมาก
ขอให้โชคดีในเส้นทางที่วีเลือก
ขอบคุณที่แบบเข้ามาเป็น BNK แล้วก็เข้ามาทำให้เราได้รู้จัก อะไรเงี้ย แล้วก็แบบคือต่อให้หลังจากนี้จะแบบไม่รู้ว่าจะแบบยังอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปไหมหรือว่าไม่ว่าทำอะไรต่อไปก็อยากบอกว่าเราก็แบบยัง support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องที่อยากทำถ้าแบบอยากทำอะไรใหม่ๆหรือว่าแบบสู้กับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือว่าจะไปแบบเรียนให้ตั้งใจเต็มที่เพื่อที่จะได้จบอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบหันกลับมาก็ไม่ได้เจอแค่คนอย่างเดียวก็จะเจอหลายคนที่ยังแบบ คอย support อยู่ตรงนี้ไม่อยากให้คิดว่าแบบพอเราไม่มีแล้วเราจะไม่เหลือใคร อยากให้ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีด้วยรักษาสุขภาพขอให้ ถูกพบเจอแล้วก็มีคนรักเยอะๆมีคนรักมากขึ้นเหมือนเดิม ขอให้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเองขอให้ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่อย่างที่อยากจะทำ
ภูมิใจมากทุกอย่างที่เลือกแล้วก็ที่เป็นมาตลอดภูมิใจ
ต้องขอให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่างน้อยก็คือได้มาเจอกันแล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่อยากจะทำในอนาคต
ผมก็พูดว่าแล้วเจอกันแล้วแหละ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นการเจอกันแล้วไม่ได้เจออีกมันก็แค่เหมือนวีเติบโตไปเป็นอีก วีคนหนึ่งที่ไม่มีนามสกุล BNK เฉยๆผมก็คิดว่าอนาคตถ้ามันเป็นไปได้ ก็อยากให้โคจรมาเจอกันในฐานะเพื่อนร่วมงานใช่ใช่ถ้ามันเป็นไปได้ก็จะดีประมาณนั้นครับ
ถ้าวีหันมาก็ มีหลายอย่างที่อยากจะบอกมากเลยแต่ถ้าแบบค่อยๆเรียบเรียงเนาะ ขั้นแรกที่จะบอกเลยคงจะบอกว่าใช้ชีวิตให้สนุกอยู่ในวงมันมีกฎข้อบังคับอะไรหลายๆอย่างแล้วล่ะพอมันถึงเวลาที่มันต้องเดินออกมามันถึงเวลาที่ได้ไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วในแง่มุมต่างๆทั้งแบบในวัยรุ่นในช่วงชีวิตมหาลัยหรือว่าไปใช้ชีวิตกับเพื่อนใช้ชีวิตให้สนุก แล้วก็ ระวังอย่าให้เป็นหวัดล่ะ อะไรประมาณนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่อยากจะบอกผมบอกผ่านเพลงหมดแล้ว นะครับ แล้ววีนะถ้าดังแล้วนะอย่าลืมมาจ้างพวกพี่นะ